รถตู้ระดับผู้บริหารแบรนด์พรีเมียมอย่าง Lexus คันนี้เข้ามาตกแต่ง VIP แบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมยุทธ SCD นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมแนวทางการตกแต่งนะครับ Lexus นะครับ LM สามร้อย คันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของพวกเราทีมงาน SCD ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตามนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ารถคันนี้มีมีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อ่า เปิดเข้ามาเอ่อประตูออกมานะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุด partition นะครับอ่าเป็นชุด partition กั้นห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปรีวิวบนรถนะครับผม อ่า ตากล้องแพนเข้ามานะครับ ที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ จะเป็นชุด partition นะครับ กั้นห้องโดยสารนะครับ ที่ของพวกเราทีมงาน SCD นะครับทำการ ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาในรถ เอ่อ Lexus LM คันนี้นะครับ ให้มีความเป็นส่วนตัวนะครับ สุดหรูหราและพรีเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ มีการตกแต่งนะครับด้วยเป็นคิ้วขอบนะครับอ่าเป็นโครเมียมนะสีทองนะครับ แล้วก็ ทำเป็นลายไม้นะครับอ่าตามคอนโซลต่างๆนี้นะครับ เรามีการติดตั้งเป็นลายไม้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีสวิตช์ไฟนะครับ ควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสองเท้านะครับ ตัวนี้เรามีให้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นที่วางเท้านะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ยังทำการเว้านะครับ เพื่อ ให้เปิดช่องแอร์ตรงนี้นะครับ ที่จะมีช่องช่องแอร์สำหรับเป่าเท้าตรงนี้นะครับ ให้ยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอ่าไล่ขึ้นมาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับการทำงานนะครับ สามารถเปิดกระจกขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยนะครับอ่าประมาณอย่างนี้นะครับ กระจกก็จะอ่าลงแบบนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เราก็กดเพียงแค่สัมผัสเดียวนะครับ กระจกก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ยังมีติดตั้งนะครับเป็น เอ่อ ยู เอส บี นะครับ Type C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A ตัวนี้มีติดตั้งเพิ่มให้เช่นกันนะครับ และไฮไลท์สำคัญของตัวชุด partition นี้นะครับ ที่เรามีเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ เรามีการติดตั้งนะครับ เป็นโต๊ะพับนะครับอ่าโต๊ะพับแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับยังสามารถเลื่อนออกมาแบบนี้นะครับอ่า ทำให้ ท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะวางอาหารหรือวางโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับ การทำงานบนรถหรือว่าทานอาหารบนรถก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เราใส่ให้สองฝั่งนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะครับ อ่าและที่ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่รถคันนี้มี มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีการติดตั้งนะครับ ชุดตู้เย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับอ่าตัวนี้นะครับสามารถ แช่น้ำตัวนี้เย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งเลยนะครับอ่าตัวนี้สามารถแช่น้ำ อ่าขวดเล็กได้ประมาณสี่ขวดนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิแบบนี้เลยนะครับอ่าก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ใช้เป็นรถ Lexus นะครับหรือว่าเป็นรถ Toyota Alphard หรือ Vellfire นะครับก็สามารถดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อ ประกอบการตัดสินใจในการตกแต่งรถของท่านได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังสนใจนะครับ จะติดตั้ง ฉากกั้นห้องโดยสารแบบนี้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวและความพรีเมียมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมยุทธ SCD นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ